สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาก็มีแนวทางครับเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ งวดประจำวันที่สองล่ะครับเป็นรัฐบาล ชุดรัฐบาลครับ เป็นเลขรัฐบาล ครับครับปีใหม่ล่ะครับ เป็นปีใหม่เนาะครับเนาะวันที่สองพุ่นครับวันที่สองมกราคมครับ ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้เซียนนอนนาก็ ให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับเป็นตัวเลขของ ของรัฐบาลไทยครับ ครับทั้งไทยทั้งลาวเนาะครับเนาะครับ ก็สำ สำหรับเลขที่ ออกงวดที่แล้วเลขที่ออกงวดที่แล้ว แปด หก สาม แปดหกสามเลขล่างกับสอง หนึ่งแหละครับเป็นเลขสองหนึ่ง เลขล่างนะครับเนาะเลขล่างสองตัวครับ ครับนี่เป็นชุดที่แล้วครับ เป็นชุดที่แล้วงวดที่แล้วครับงวดวันที่สิบหกทางเซียนนอนนาให้มาครับ สำหรับตัวเลขครับเบิ่งเด้อครับเด้อครับพิจารณาไปครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นมีตัวใดแน่ครับ ครับสำหรับเลข เลข เซียนนอนนาให้มางวดที่แล้วครับ ก็ งวดวันที่สิบหกธันวา ครับสำหรับเลขวินของเพิ่นก็หนึ่งสามแปด เก้าละครับหนึ่งสามแปดเก้า หนึ่งสามแปดเก้ากับ มาแปดนาะครับเนาะครับสามกับมา หนึ่งกับมา มีหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยล่ะครับมาหมดทั้งสามหลักล่ะครับ หนึ่งสามแปดเก้าครับสำหรับงวดที่แล้วครับ สำหรับตัวเลขวิ่ง วิ่งไปทั้งบนทั้งล่างเลยของเพิ่นกับงวดที่แล้วเพิ่นให้เน้นไปที่สามครับ ตัวรองกับแปดล่ะครับ เลขที่ออกกับหกสามเนาะครับเนาะก็เข้าเต็มๆอยู่ครับเลขวิ่งของเพิ่น ครับมาเต็มๆแปดก็มาแต่ว่าเป็นหลักร้อยเนาะครับเนาะตัวรองของเพิ่น ครับ ก็เอาหกใส่ก็สิถือว่าแตกสามตัวพุ่นละครับ ครับ เอามาเบิ่งเพิ่นจับคู่มางวดที่แล้วเพิ่นจับมาให้สามห้าครับ ตัวเด็ดๆของเพิ่นเลยครับสามห้า สาม สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สามหนึ่งก็บ่เป็นสองหนึ่งซะเนาะครับเนาะ <laughs> ครับครับบ่มีสองเนาะครับเนาะครับครับเข้าไปตามวินของเพิ่นล่ะครับ เลขวินของเพิ่นเพิ่นจับมาครับก็มีแปดมีสาม ครับ ตัวสุดท้ายของเพิ่นกับกลุ่มแปดห้า ครับ มันเป็นแปดหกสาม สามตัวกับเก้าไอ้แปดเก้าสาม หนึ่งแปดสาม ครับเพิ่นสิเน้นไปทางร่องแปดครับสำหรับเลขสามตัวครับ ครับ นี่ก็เป็น งวดที่แล้วครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเอาไปต่อละครับเพิ่นว่า ครับ วิ่งลูดเข่าโอเคงามครับ มาสวยมางามครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับผ่าน ครับหาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่ครับ รางวัลที่หนึ่งก็มีอยู่ในนี้แหละครับ ครับชุดนี้เพิ่นมีบนมีลางเด้อครับเด้อครับ เป็น วันที่สิบหกนาะครับเนาะครับวันที่ไปวันที่สอง วันที่สอง มกราคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดแล้วครับหกสิบแปด หกสิบแปดนะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้เพิ่นมีบนมีลางนะครับเด้อครับ สำหรับบนครับ เลขบนเพิ่นให้ไปที่ เลขบนเพิ่นให้ไปที่หนึ่งตัวเดียวครับ บน ไปที่หนึ่งนะครับเด้อครับจับไปที่หนึ่งครับ ขาเลขจับคู่เออเพิ่นมีกันพร้อมครับ กันไว้ กันเป็นหนึ่งหนึ่งแหละครับ เลขกันของเพิ่นหนึ่งหนึ่ง จับคู่ครับมีอยู่ห้าคู่ มีอยู่ห้าคู่เลขจับคู่ มีห้าคู่ด้วยกันครับ ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หลุดหนึ่งไปเลยครับหลุดหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ตัวสุดท้าย ในชุดบน ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งแปดแหละครับ หนึ่งแปด ตัวสุดท้ายครับ ครับอันนี้เป็นชุดบนนะครับ อันนี้เป็นชุดบน ชุดล่าง ล่าง เพิ่นจับให้ ศูนย์ตัวเดียวครับศูนย์ ศูนย์ตัวเดียวครับ จับคู่ จับคู่ก็มีศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ครับเอาครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ว่าไปครับ ศูนย์สี่ ครับเป็นหกศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ครับ มีอยู่สี่คู่ครับ มีอยู่สี่คู่เนาะครับเนาะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับรางชุดราง รางเป็นรางนะครับเด้อครับ สามตัวสามตัวก็มีสาม เก้าศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ครับ ครับเลขแค่นี้ครับเลขบ่หลายตัวครับ เลขไม่มากมายครับอันนี้เป็นเลขรัฐบาลครับ ชุดงวดวันที่สองแหละครับวันที่สองนะครับเนาะครับ ทางเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา ครับ เอามาเบิ่งตัวกลมเพิ่นกลมมาให้อยู่ครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นกลมเด่น ครับงวดวันที่สอง บนล่าง มีบนมีล่างเนาะครับเนาะครับ มีกันพร้อมสำหรับเลขกันของเพิ่นก็มีหนึ่งหนึ่งนะครับเด้อครับ ครับกลมเด่นไปที่หนึ่งแหละครับ อันนี้เป็นศูนย์เนาะครับ ครับสำหรับกลมเด่นไปที่ เพิ่นเด่นไปที่หนึ่งหกแหละครับหนึ่งหก หนึ่งหกครับ หนึ่งเก้าเป็นตัวรองครับหนึ่งเก้าเป็นตัวรองครับ สำหรับเลขสองตัวล่างสองตัวล่าง กลมเด่นไปที่หกศูนย์นะครับหกศูนย์ หกศูนย์ สามตัวมีอยู่สองหางครับสามตัวงามๆครับสามเก้าศูนย์ อ้าวแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสวยๆงามๆครับสำหรับเลขเซียนนอนนาครับ ชุดนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นก็มีหนึ่งกับศูนย์นะครับเด้อครับ ชุดนี้เพิ่นบ่ให้วินมานำครับ เพิ่นว่ามีวินก็ เพิ่นจับมาให้แล้วครับสำหรับเลขวินของเพิ่นล่ะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ก็มีบนก็มีหนึ่งแหละครับล่างก็มีศูนย์แหละครับเลขวิ่งของเพิ่น ครับ กลมเด่นหกศูนย์ล่างครับ บนหนึ่งหก ครับแค่นี้ครับเลขหน่อยปล่อยเลยครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายแหละครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ